จิ้งจอกเฒ่า ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทำใจสู้ต่อ จิ้งจอกเฒ่าบนสถานการณ์ตลาดหุ้นไทยยังคงย่ำแย่ คงต้องทำใจและสู้ต่อสำหรับเกมหุ้น ไม่มีเงินเล่นก็เขียนซื้อขายหุ้นบนกระดาษเปล่าไปก่อน ด้วยเงินตอนนี้ติดหุ้นติดดอยไปหมดแล้ว ยี่สิบสี่ เชื่อมจิต เกมหุ้น ยี่สิบสี่ ซี เอส เกือบเสียศูนย์ ดีที่งัดขึ้นมาได้ วันนี้จะใช้วิชาเชื่อมจิตสำเร็จหรือไม่ ก็ต้องติดตามหน้ากระดานหุ้น เอส เอ บี ยู วาย ไม่สบาย หุ้น เอส เอ บี ยู วาย วานนี้ปิดที่ หนึ่งบาท สี่สิบแปด สตางค์ ลดลง ยี่สิบสี่ สตางค์ คิดเป็น สิบสามจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ เรียกว่าไม่สบาย โปรดติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ HOONINSIDE ดอท คอม